บ
ไปดูไหนคะ
นายอยู่ไหนตอนนี้
ตัวนี้นะ
สวัสดีครับยัง
ครับ
ชื่ออะไรครับ
พี่โนไหน
ชื่อจริงชื่อ ชื่อจริงชื่อ
ชื่อชื่อ
ชื่ออะไรครับ ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ที่ไหน
เด็กชายอะไรนะ
ใช่ค่ะจี
นามสกุล
ภาษาเจที่โฮ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ นพอะไร
นพเก้า
นพเก้านะนิว คุณแม่ชื่ออะไร นพมาศ
นพมา
คุณยายชื่อ
เราชื่อใจ
จงเจริญ คุณพ่อชื่อ
ชื่อชื่อเธอ
คุณพ่อชื่ออะไรนะ
นู่นไหน
คุณพ่อชื่ออะไรนะ
我不是的，
คุณพ่อชื่อสุทัศน์ อาม่าชื่อ
我是熊茶，
อาม่า มานุษ
มาดู
คุณ แล้วคุณอากงอากงชื่ออะไร
เป็น熊茶，
เก่งมาก น้องนายมีน้องเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชาย
ก็ได้
ผู้ผู้หญิงผู้ชายก็ได้ อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย ตอบก่อนเร็ว เอาผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย